สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ เข้าป่าหาเห็ดพี่น้องได้ยินว่าเห็ดออกว่าซั่น สามสี่แม่ลูกก็อยู่บ่ได้อียาดาเฮาเยปิ พ่อน้องเท็น พี่น้องจ๋า อยู่ไม่ได้แล้ว ย่างจนครึ่งป่าเลย เห็ดน้ำมุมน้ำหมากว่าซั่น เขาเจ้าว่าออกก็เลยอยู่บ่ได้ เอาพี่น้อง เห็ดผึ้ง หาก็ออกบ่เนี่ยนะ ออกพุงหน่อยๆบ่ มาลำมันอย่าปีเราเก็บ พี่น้องมาป้องปาย มากันสี่คนค่ะ คุณป้าสอง คุณหลานก็สอง เฮ็ดหยังก็เอาเบิดพี่น้องว่าแต่เห็น มาหอนมาเอาแท้นี่ อย่าได้อยู่ข้างหน้า ให้ลูกหลานเจออีกเด้อเห็ดผึ้ง มันมานนี่เด้อ หาอยู่หากินพี่น้องปองปาย ย่างจนขาล้าเลยเด้อค่ะ เพื่อสิเจอ เพื่อที่จะเจอดอกหนึ่ง ไม่แม่นของง่ายเลย อืม ไม่รู้ถึงไหนแล้วนะนี่ อย่าด่า ไม่ได้เอ้ย เจออีกแล้วพี่น้อง เห็ดผึ้ง ออกขางบนทางเลยนี่ไงลุง
เล่นบานนะ ลูกมันน้อย
เก็บไหมนี่นี่ นี่ไม่เก็บอ่ะ
เก็บว่าตรงขาเจ้าน่ะ
ใส่เออ นี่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 เก็บอ่ะ
โอ้
อืม
คืออดเจ
ผึ้งเหี่ยว โอ้ย
นั่นน่ะเปิดขาน่ะ
มันเพิ่งจะออกนะ เห็ดผึ้งนะพี่
อืมโกนเหีย
อืม
อืมตรงขาน่ะ
ไหน
บ้านเห็นว่าเต็มไม้น่ะ
อยู่จนเซก็มี
โด
สี่ห้าดอก นั่นแหละไส้เดือนแม่ยังไง
อืม ถุงเดียว
เออสนม หับพอสงอเฮ้ย
โอ้เฮ้ย ถุงเดียว
<laughs>
มากเลยลุย ยาเอ้ย ไปฮะตะ នេះដេកត្រេះនេះគឺដូនដូលអត់ណានេះគឺភឹងថក់អឺអត់អឺ
พุงใหญ่ๆนึกบ่ได้เนาะ เอามันออกข้างทาง เขาเจ้ากินในพี่น้องเฮ็ดนี่ เฮ็ดไส้เดือนกินได้จ้า
អានេះទៅគ្រប់ព្រៃគឺខាងណានេះអុយយើងមិនស្គាល់ព្រៃវាមិនហ៊ានទៅគួរតែដេកត្រេះនេះ នេះហេតុភឹងហេតុភឹងតែត្រេះគឺទៅនេះអូទៅរកទៅនេះអត់ណា
แถว
ទៅមែឡើងរីចូល
เก็บพุงหนึ่งเนาะแม่แต่ก่อนเนาะ
បានមកគូទៅតាមរកចេះរកខាងចេះហើយបានមកគូរួចខ្លួន
นี่
นี่บานหนึ่งสอง
นี่ลุงข้างหน้า
สาม สี่นี่ไง
ใส่ อุ้ยนี่ไง ก็จะมาขอยเหยียบ เจอวันนี้มันก็พอจะหาอยู่เนาะเฮ้ย
เพิ่งออกแล้วก็เดี๋ยวก็เคลียร์เอาเลยเนาะ
อืม
อีกแค่กระสอบ อืมจ้ะ แดงๆน้อยๆจ้ะ
นี่ไงโลกหนึ่งนะลุง
อายุมันเลยบอก
<laughs> ผู้สูงอายุบ่
ใส่นี่มา
ผู้สูงอายุนะคะลุง ถือตะกร้ามาให้เลย
อืม
เพื่อเจ้าหมาน สองยายจักไปทางใดเลยพี่น้องเอ้ย เสียสัม นี่มันอันนี้มันน่าจะเป็นเห็ดผึ้งหรือไม่ใช่ มันกำลังออกพี่น้องจะต้องต้องเขี่ยเบิ่งเด้
เนี่ยซูมเลยนะ
มันตูมเล็กๆเห็ดน้ำหมาก แต่ก่อนหามวนก็จะดา
แค่เดือนบาน
แม่นบ่
อืมแค่เดือนน้อย
น่าจะเจอเห็ดผึ้งสักฝูงหนึ่ง
อืม คือนั่นเก็บแถวไหนไม่ใช่แถวนี้บอก
อืม
แถวโน้นบอก
อืม
พึ่งบอก
นี่ผึ้งทางนั้น
เออ
ไปไปดูบ้างเนี่ย โอ้ใส่จอดยังแมงอยู่
หาเห็ดเพาะนั่นเอง
อืมแหล่งเห็ดเพาะ นี่ถ้าเก็บปีที่แล้วมีปิงก่อนเนาะ สงสัย
ไปอัพไปแล้วไปยัง
ไปแล้ว ไม่รู้มอเตอร์ไซค์สงสัยจอดที่นู่นหรือเปล่าเนาะ
ข้างบนนั่นเปล่า
อืม
เขาแล้วถามเราว่าเขากินข้าวโน้นหรือยัง
ไหนมาหรือยังสองยาย เอาเข้ามาเบิ่งหน่อยลุงพอได้อ้ออยู่
ไป <laughs> มันพออิ่มแมวเลย
พี่น้อง พี่น้องปองไปหายังก็บ่พอได้กิน
อ๋อว่าแต่ลุงลุงก็เจ้าของอีก
อืม พอได้อ้ออยู่เด้อพี่น้องสำเนียงกันเนาะ ใส่น้ำไม่หลายจ้ะ นี่ไง วันหยุด นี่ระเบิดเข้าป่าที่ล่ะ รถก็จอดอยู่คันหนึ่งจะห้องพลเรือดอกนี่นะบ่เกี่ยวของเฮานะ นี่น้องลุงเทนก็สอนกับยาดาเนาะเฮานะกับยาปี แต่รู้สึกว่าหนทางเข้ามานี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สองยายจนได้ลงยางเราบ่กล้าขี่เนาะยาพาล้มเนาะ อืมยายเปมาแล้ว อยู่บ้านบ่ได้ดอก ผู้เฒ่า ก็ไปซื้อของหวานกินดีกว่า มันจะดอน ได้เพิ่มไหมล่ะแม่ เห็ดผึ่งกำลังอ๋อเป็นดอกน้อยๆบอนงามๆนะ เนาะ เมื่อคนนี้ก็สิได้ลาเลยพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะสบายดี น้องว่าปิดคลิปไปแล้วขอต่อเด้อจ้า เนาะ ตอนหาอยู่พุ่นมันบ่ได้พี่น้อง ขอต่อคลิปเด้อ เต็มเลยพี่น้อง น้ำหมาก ออกเต็มหัวโพนเลย พี่น้องเราปองไป อ่ะ เออมานี่หน่อย เออ เจออะไรพี่น้องเอ้ยพี่น้องนี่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 ลำบินอะไรน้อยเดียวหนึ่ง เลยมาขอต่อคลิปจ้า หมานตอนจะกลับ มีที่สวยๆทั้งนั้นเลย ไปเลยเด้อพี่น้องสบายดี